ทศกัณฐ์คลั่งรัก มีเมียเป็นช้างเป็นปลา ฟัดนางสวรรค์หกชั้นฟ้า วันนี้สิริบังอรจะพาทุกท่านไปรู้จักทศกัณฐ์คลั่งรัก มีเมียเป็นช้างเป็นปลา ฟัดนางสวรรค์หกชั้นฟ้า ภาพ ทศกัณฐ์กับนางมณโฑ จิตรกรรมฝาผนังเรื่องรามเกียรติ์ ภายในพระระเบียงคดวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ทศกัณฐ์ในรามเกียรติ์ผู้คลั่งรัก มีเมียเป็นช้างเป็นปลาทั้งยังฟัดนางสวรรค์หกชั้นฟ้า ในวัดพระแก้วมียักษ์ทวารบาลอยู่หกคู่ ด้านตะวันตก คือด้านที่นักท่องเที่ยวเข้า มีสามคู่คือจักรวรรดิอัศกันมารา ทศกัณฐ์สหัสเดชะ อยู่ประตูที่นักท่องเที่ยวเข้า และไมยราบวิรุณจำบัง ด้านตะวันออก ด้านกระทรวงกลาโหม สุริยาภพอินทรชิตอยู่ประตูหน้าปราสาทเทพบิดร มังกรกันวิรุฬหก ประตูหน้าพระอุโบสถพระแก้ว วนขวามาด้านใต้สุดระเบียงก็จะมีประตูออกไปพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยและพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท ซึ่งนักท่องเที่ยวจะต้องออกประตูนี้ ที่หน้าประตูนี้แหละ ด้านในจะมียักษ์หน้าตาประหลาดคู่หนึ่ง ซึ่งบรรดาท่านทั้งหลายน้อยคนนักที่จะเคยเห็น เพราะโขนไม่เคยนำมาเล่นคือตัวเป็นยักษ์แต่หน้าเป็นช้างคือจมูกเป็นงวงช้างยักษ์สองตนนี้เป็นพี่น้องท้องเดียวกันตนพี่ชื่อทศคีรีวันตนน้องชื่อทศคีรีธร นี่เป็นชื่อที่เราเรียกตามถนัดปากแบบลากเข้าความซึ่งตนเข้าใจ แต่ชื่อที่แท้ของเขานั้นคือทศกิริวันทศกิริธรเพราะแม่ของเขาเป็นช้าง กรีเท่ากับช้าง แต่ชาวบ้านไม่เข้าใจศัพท์กรีหรือกิริ เลยลากเข้าศัพท์คีรี ภูเขา ไปส่วนพ่อของเขาคือทศกัณฐ์ ถ้างั้นทศกัณฐ์ก็มีเมียช้างนะสิ ท่านอาจจะถาม ก็ต้องขอตอบว่า ใช่ อย่าว่าแต่ช้างเลยครับลงพ่อหน้ามืดขึ้นมาปลาก็เอาก็นางสุพรรณมัจฉานั่นไงละลูกใคร อาการคลั่งรักของทศกัณฐ์ใช่ว่าจะเกิดตอนหนุ่มๆนะเมียก็มีแล้วถึงสองคนคือนางการอัคคีธิดาพญานาคกับนางมณโฑแล้วก็ยังนางสนมกำนันอีกนับพัน ก็ยังไม่หายง่าน ภาพ นางมณโฑกับทศกัณฐ์จิตรกรรมฝาผนังเรื่องรามเกียรติ์ภายในพระระเบียงคดวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ก่อนหน้านี้ทศกัณฐ์ก็ไปฟัดนางสวรรค์จนเกลี้ยงหกชั้นฟ้า ชกามาพจร มาแล้ว ลองมาดูวิธีทำของท่านซิว่าท่านทำยังไง ทศเสียนสุริวงศ์ใจหาญเสวยสุขสวรรยาโอลาน ด้วยฝูงบริวารนารีมิได้อิ่มใจในรสรัก พระยายักษ์จะใคร่เกษมศรี ด้วยเทพธิดากัลยาณี อสุรีเหาะไปเมืองฟ้า มาถึงพิภพมัคควาน ในสถานดาวดึงสา ชั้นของพระอินทร์ จึงอ่านพระเวทอันศักดา แปลงเพศกายากุมภัณฑ์ อาองค์ทรงโฉมประโลมใจ ดั่งองค์สหัสสะในรังสรรค์ แบบนี้มีเท่าไหร่ก็หมด ยุรญาตนาฏกรจรจรัน เข้าวิมานสุวรรณรุจี ครั้งถึงนั่งแนบนางฟ้า ไขว่คว้าด้วยใจเกษมศรี สัพยอกหยอกเย้าในที ร่วมรสรือดีพิรมใจ เห็นไหม แล้วเที่ยวไปชมสมภาสทุกวิมานมาดน้อยใหญ่ เชยแก้มแนบเนื้ออ่อนไทย ลูบไล้ชมทิพย์สุมามาน เที่ยวไปถึงหกชั้นฟ้า อสุราเป็นสุขเกษมสาร เพลินใจในรสฤดีดาน ช้านานถึง7 ราตรี แล้วอะไรจะเหลือ ฝ่ายนางฟ้าทั้งหลายเมื่อรู้ว่าทศกัณฐ์ปลอมเข้ามาเสพสมก็แทบจะสิ้นชีวัน ทั้งโกรธทั้งอายแต่ก็ไม่รู้จะทำอะไรได้เพราะเพื่อนนั้นมีฤทธิ์เกินเทวดาสามัญ รสสวาทของนางสวรรค์ทั้งหกชั้นฟ้ายังไม่สะใจ แสวงหารสแปลกใหม่อีก แล้วแปลงเป็นมัจฉาไป ร่วมพิสมัยกับนางปลา จนเกิดบุตรีวิลาวัน ชื่อนางสุพรรณมัจฉา แล้วแปลงเป็นพระยาคชา เที่ยวไปในป่าหิมพานต์เข้าร่วมพิรมสมภาสสังวาสด้วยนางคชสาร เป็นสุขสนุกสำราญ เกิดสองกุมารฤทธี ชื่อว่ากิริธรกิริวัน กายนั้นเป็นเพศยักษ์สี ดวงพักนั้นเหมือนชนนี อัดกันอสุรีไปเลี้ยงไว้ นี่คือผลงานจากเมียช้างและเมียปลา ส่วนเมียอื่นๆนั้น ฝ่ายนางมณโฑนงลักษณ์มีโอรสรักพิสมัย ยิ่งกว่าสริอาวงในเวียงชัย ให้ชื่อรอนภักกุมารา อันนางสนมพันอนง ก็ทรงครรภ์คลอดโอรสา ชื่อสหัสกุมารอสุรา พระยายักษ์รักตามอันดับกัน เมียและลูกของทศกัณฐ์ตามบัญชีข้างบนนี้ยังขาดไปคู่หนึ่ง คือนางการอัคคีราชธิดาของพญาการนาคราชที่ได้กล่าวไว้ข้างต้น นางนี้ได้ก่อนนางมณโฑอีก ภาพ นางมณโฑนอนกับทศกัณฐ์ในกรุงลงกา หนุมานลอบเข้าไปผูกผมขณะหลับ จิตรกรรมฝาผนังระเบียงวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ครั้งนั้นพญาการนาคราชเกิดแค้นเคืองท้าวสหมลิวันที่มาตั้งเมืองอยู่ใกล้พิภพบาดาลของตน ซึ่งคาดว่าต่อไปข้างหน้าอาจจะเกิดรุกล้ำเบียดเบียนกันขึ้นได้ ก็คิดกำจัดเสียแต่ต้นมือก็ยกนาคโยธามารุกไล่เมืองท้าวสหมลิวัน พวกท้าวสหมลิวันสู้ไม่ได้ก็ไปขอร้องหลานชาย คือท้าวลัสเตียน พ่อของทศกัณฐ์มาช่วยท้าวลัสเตียนก็มาและแผลงศรเป็นพญาครุฑจับพญานาคไว้ ฝ่ายพญาการนาคก็ ครั้นครุฑฉุดฉวยอินทรีเจ็บดั่งชีวีจะบรรลัย จวนตัวกลัวแก่ความตาย จะคิดอายอัปยศก็หาไม่ ร้องขอชีวิตวุ่นไป พระองค์จงได้เมตตา ด้วยความเมตตาท้าวลัสเตียนก็ปล่อยพญาการนาคก็รำลึกพระคุณ ไม่มีสิ่งใดฉลองบาท องค์พระภูวนาถนาถา จะขอถวายราชธิดา ไว้ใต้บาทาพระภูมิ ท้าวลัสเตียนก็ยกให้เป็นมเหสีทศกัณฐ์เมื่อคราวมอบเมืองให้มีลูกด้วยกันตนหนึ่งชื่อบรรลัยกันตัวเป็นยักษ์หัวเป็นนาคท่านตาขอไปเลี้ยงไว้ในบาดาล ลูกนางมณโฑที่ชื่อรนพักนั้นภายหลังรบชนะพระอินทร์จึงได้ชื่อว่าอินทรชิต บรรดาลูกของทศกัณฐ์เหล่านี้ต้องมาตายในสงครามนางสีดาทั้งสิ้น ยกเว้นนางสุพรรณมัจฉาตัวเดียวที่ถูกเสด็จพ่อใช้ให้ไปทำลายถนนพระราม เลยถูกหนุมานจับเอาทำเมีย ชั่วแป๊บเดียวมีลูกด้วยกันตัวหนึ่งชื่อมัจฉานุ เช่นนั้นมัจฉานุก็คือหลานตาของทศกัณฐ์ กรมหลวงพิชิตปรีชากรท่านกล่าวประวัติของมัจฉานุไว้ดีๆ หลานลมหลานราบทั้งหลานปลา หลานมนุษย์บุตรมัจฉอวานเรศพ้อง ยนหางอย่างมัดสอยากายเสวตสวาแฮ นามมัจฉานุป้องกึ่งล่าบาดาล อย่างยอดเลยโคลงบทเดียวบอกได้หมดโคตรวงทั้งสองฝ่ายเพศผิวพรรณชื่อและตำแหน่งงาน หลานลมก็คือหลานพระพายพ่อหนุมาน หลานปู่ หลานราบก็คือหลานทศกัณฐ์ผู้เป็นพ่อของนางสุพรรณมัจฉา หลานตา หลานปลาก็คือหลานของปลาผู้ซึ่งเป็นแม่ของนางสุพรรณมัจฉา หลานยาย หลานมนุษย์ก็คือหลานของนางสวาหาผู้เป็นแม่ของหนุมาน หลานย่า บุตรมัจฉอก็คือลูกปลาคือนางสุพรรณมัจฉาเอง วานเรศเท่ากับวานรคือหนุมาน ยนหางอย่างมัจฉากายเสวตสวาก็คือตัวเป็นลิงสีกายขาวแต่หางเป็นปลา นามมัจฉานุป้องกึ่งล่าบาดาลคือมัจฉานุมีหน้าที่ปกป้องภัยที่จะมากระทบเมืองบาดาล และได้ครองเมืองกึ่งหนึ่งด้วย นี่คือตำแหน่งและหน้าที่ เมื่อเสร็จสงครามนางสีดาแล้วแม้จนกระทั่งสิ้นชีวิตของพิเภกแล้ว ใครว่าสิ้นวงยักษ์อย่างน้อยเชื้อสายยักษ์ก็ยังมีอยู่ในตัวมัจฉานุนี้ตัวหนึ่ง และอีกตัวหนึ่งก็คืออสุรผัดเพราะเป็นลูกของนางเบญกายหลานพิเภก ของพันนี้มันไม่สิ้นกันง่ายๆหรอกครับ